นี่คือบ้านนาป่าแซง นาป่าแซงเนาะ ไปเอา ตามแล้วว่ามันไปทางไหน บ้านนาป่าแซง อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ โอ้ก็ก็เป็นบ้านทั่วไปนี่เนาะ ต่างจังหวัด นี่ก็คือออก ไกลกรุงเทพไกลตัวเมืองนั่นเรียกว่าไกลมากๆเลย บ้านป่าแซง นะครับบ้านป่าแซง บ้านโคกพระเอ้า โคกพระเหรอ มัน โคกพระวินัยดี บ้านโคกพระเหรอ เอ้า บ้านวินัยดี ชื่อบ้านก็น่าจะคือบ้านน่าเคารพนับถือมากเลย เป็นคนที่อยู่ใน วินัยดีมาก วันนี้เป็นป่าเลย บ้านวินัยโอก็คือ ลักษณะเหมือนกับอีสานทั่วไป อืม ก็มาที่อยู่ดูบ้านวินัยดีเหรอ เนี่ยวัดสุทธิกาวาส วัดสุทธิกาวาส วัดสุทธิกาวาส ตำบลป่าแซงอำเภอ ปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ โอ้โห ต้นไม้ เก่าแก่มากเลย วัดสุทธิกาวาส ได้รับเลือกเป็นอุทยานการศึกษาในวัด นาน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ โอ้โหศาลา การเปลี่ยนจันทปัญโย นะ เอาวะ อืม จอดตรงนี้แหละ ขับรถมา ไหนๆก็มาแล้วก็ลงหน่อย ไป สนทนาธรรมกับหลวงพี่หน่อย นี่ เข้าวัดเข้าวาช่วงนี้ นมัสการ อันนี้พระธาตุ ธาตุอะไรหลวงพ่อนี่ชื่อพระธาตุอะไรนะ
ท่าปะแซง
พระธาตุป่าแซง อันนี้ ท่าน สร้างมานานยัง ประวัติ
ประวัติอยู่ตรงนั้น
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ต้องตาก็จำบ่ค่อยได้
<laughs>
นานแล้ว
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
สร้างเขามรณะแล้ว
อ๋อครับ
ที่ที่เขาอาจารย์ที่สร้างเขามรณะ
อ๋อครับ นี่ ก็จำลองคล้าย พระธาตุพนม นะ พระธาตุป่าแสง ธาตุป่าแสงตั้ง ก่อสร้างเมื่อสองศูนย์ อำเภอปทุมราช จังหวัด อำนาจเจริญ นะครับ แต่จริงๆเป็นตั้มเก่ามานานแล้ว นี่ครับ หลวงตาเอ่อ เสมานี่เป็นเสมาเก่าหรือใหม่ครับ เสมาเนี่ยครับ เป็นเป็นของเก่าใช่ไหมครับ นาน องค์นี้เอ่อ นานหลายปีแล้วใช่ไหมหรือว่าเป็น
นานแล้ว
เอ่อเป็นใบเสมาเขาเรียกอะไรอ่ะ
ซื้อมา รอบรอบรอบโบสถ์
เก่านี่คือ แล้วที่ปักนี่คือองค์ใหม่ใช่ไหมฮะ แต่อันเก่านี่กี่กี่ปีแล้วพอทราบไหมครับ
โอ้แต่ก่อนว่าเก่า
โอ้
นานอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเป็นศิลาแรงนะ เสมา ก็ เสมาแล้วก็ฝังลูกนิมิตใหม่ ทับองค์เดิม นะโบสถ์หรือสิมเนี่ย โบสถ์หรือสิมคนอีสาน นี่คือ เขาปกปิดเอาไว้ นะก็คงจะไม่ได้ ไม่ได้ ก็คงไม่ได้ว่าจะ ก็เรียกอะไรคงไม่ได้ว่า ใส่ใจเพราะมันเก่าแก่เกิน อันนี้เรามีสังเกตได้ ปกปิดเอาไว้ เสมา ก็ขอบเขต นี่คือโบสถ์หรือสิม ที่ทำจากลายไม้ นี่คือ ลูกนิมิต จากศิลาแลง ลูกนิมิตศิลาแลง โดยปกติลูกศิลาลูกนิมิตเขาจะต้องฝัง ลงไปในดิน แต่นี่คือ ประวัติ ป่าแซงเนี่ย ก็เคยมีในเพลงของ เปิ้ลปทุมราช นาป่าแซงเนี่ยแหละ พระธาตุนาป่าแสงก็จะเป็นพระธาตุเก่าแล้ว แต่เขามาบูรณะใหม่ ก็ไม่เหลือทรงเดิมแล้ว นะ ก็จะเป็นทรงแบบ เป็น ฐานตรงๆ สูงประมาณ สามสี่สิบห้าสิบเมตร นะครับประวัติ ประวัติผู้สร้างกับหลวงพ่อแต่ว่า ประวัติดั้งเดิมนะโดย จารึกเอาไว้ หายไปหมดแล้ว ต่อมาไม่นานพระธาตุพนมก็ล้มจริงๆหลวงพ่อ อืม เอา ต้นตาล ก็ตามนี้